สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูระบบน้ำในสวนไผ่ของเรานะคะ ซึ่งสวนไผ่บงหวานที่นี่จะมี2อย่าง2ระบบน้ำจะมีสปริงเกอร์แล้วก็แบบสูบเข้าร่องเลยนะคะ ซึ่งเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะขังที่ร่องนะคะ จะระบายน้ำได้ดีในช่วงเวลาหน้าฝน แล้วก็ถ้าช่วงแล้งแล้วก็จะสูบน้ำเข้าร่องได้เลยนะคะนี่ก็คือสภาพร่องน้ำในสวนไผ่นะคะ แล้วก็สวนไม้ คือเป็นลักษณะยกร่องเพื่อการระบายน้ำที่ดีในหน้าฝนนะคะ น้ำในหน้าฝนเนี่ยหนึ่งเลยจะมาจากชายคาบ้าน เพราะสวนอยู่ติดบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ลุ่มในทุ่งนานะคะ น้ำก็จะเต็มร่องเลยนะคะ เวลาฝนตกหนักๆซึ่งเราน้ำตรงนี้มันก็จะค่อยๆระบาย จากที่ตรงนี้มันก็จะเป็นเนินนิดนึง แล้วก็จะไล่ระดับลงไปสู่ที่ลุ่มนะคะ น้ำก็จะไหลไปตามร่องตามทางของมันนะคะ อย่างแปลงไผ่แปลงนี้นะคะ ก็จะปลูกในนา ซึ่งเดิมทีจะปลูกข้าว ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็นแปลงไผ่ จะใช้วิธีการยกร่องแบบนี้เพื่อที่จะได้ระบายน้ำได้ดีในหน้าฝน พอถึงช่วงหน้าแล้งปุ๊บ เราก็สูบน้ำวิ่งเข้าร่องเลยค่ะ อันนี้เป็นการที่ประหยัดต้นทุนพวกค่าท่อที่จะวางระบบน้ำนะคะไผ่ที่ เยอะๆนี่นะคะ ก็จะมี ที่ระบายมีท่อระบายน้ำไหลลงมารวมกันตรงนี้นะคะ ตรงมุมสวน แล้วก็จะไหลลงไปนู่นเลยลงไปที่สระนะคะ ที่ทำเป็นระบบน้ำรองรับน้ำที่จากสวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจากแปลงไผ่นะคะ ด้านบนก็จะไหลลงมาข้างล่างส่วนนี้ซึ่งเป็นสวนป่าที่ปลูก แล้วก็จะใช้วิธีการตัดหญ้านะคะ จะไม่ได้ใช้วิธีการฉีดยาเลย เพราะฉะนั้นเวลาตัดหญ้าปุ๊บ คือหญ้าที่ขึ้นมาใหม่ น้ำผ่านนี้มาก็น้ำก็จะใสนะคะ เหมือนเป็นการกรองน้ำไปในตัว แล้วก็จะไหลผ่านจากป่านี่ลงสระน้ำนะคะ ลงสระที่เลี้ยงปลา ป่าแปลงนี้ปลูกได้5 ปีแล้วนะคะ เริ่มแรกก็ลงสะเดาไว้ก่อน แล้วก็ต้นไม้พวกนี้ก็เอามาลงทีหลัง ได้ประมาณ2 ปี 3 ปีถัดๆกันมานะคะ ที่ลงสะเดาไว้ก่อนก็เพื่อที่จะเป็นไม้พี่เลี้ยงของต้นไม้อื่นที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ร้อนมากเกินไปในช่วงหน้าร้อน น้ำที่ไหลมาจากด้านบนนะคะ ก็จะไหลตามร่องนี้ลงมา ซึ่งร่องนี้ ช่วงนี้ก็จะซึมซับน้ำไว้ได้มากได้ปริมาณที่มากนะคะ น้ำที่ใต้ดินมากปุ๊บน้ำในสระเราก็จะไม่แห้ง น้ำบาดาลเราก็จะไม่แห้ง เหมือนเป็นการเติมน้ำให้กับใต้ดินนะคะ น้ำทั้งหมดนะคะ ที่ไหลมาจากด้านบนจากสวนไผ่จากแปลงป่าด้านบน ก็จะไหลมารวมกันตรงนี้ เราจะทำทางไว้นะคะเขาก็จะลงไปที่สระเลยเต็มสระแล้วค่ะตอนนี้ แบบนี้สระสัก2 ไร่ก็เต็มนะคะ น้ำในสระนี่เสมอนาเลยค่ะ น้ำในสระ ถ้าล้นแล้วคือแบบว่าเราจะทำท่อระบายน้ำไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งท่อระบายน้ำนี้ก็สามารถ ระบายน้ำลงไปสู่แปลงนาข้าวได้เลย แล้วก็ผ่านสวนไผ่อีกสวนหนึ่งอีกแปลงหนึ่งนะคะ น้ำที่ระบายจากสระนะคะ ก็จะผ่านท่อนี้ลง คลองไส้ไก่เล็ก ๆ นี่ลงไปสู่แปลงนานะคะ จากกว่าจะถึงแปลงนาก็จะมีป่าไผ่อยู่อีกแปลงหนึ่ง น้ำนี่ก็จะผ่านทั้งป่าไผ่แล้วก็ไปลงนาข้าว ทั้งหมดที่ทำมานี่นะคะ ระบบการ จัดการในสวน ก็เข้ากับทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ หรือกันเรียกง่ายๆว่าโคกหนองนาโมเดลนะคะ ตั้งแต่ติดตามมาตั้งแรกจนถึงณตรงนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้า ชมหรือศึกษาดูงานก็ติดต่อได้ค่ะ 0943105182 นะคะ ระบบโซลาร์เซลล์ก็ยังทำงานได้ปกตินะคะ ถึงแม้จะไม่มีแดด แต่ก็มีความร้อน ดึงน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาลงสระเลี้ยงปลา แล้วก็มีลักษณะเหมือนทำเป็นน้ำพุ เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้กับปลา